สถาบันอันร่มเย็นหล่อรวมเป็นใจเดียว
สวัสดีครับ ผมนายชยภัทร วีระภักดีครับ ผมตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวสอบเพื่อเข้าสู่ระดับปริญญาโทครับ ผมจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเซรามิก โดยสาขานี้นะครับจะเรียนไปทางด้านวัสดุศาสตร์ โดยเน้นไปที่วัสดุเซรามิกโดยเฉพาะครับ สาขานี้เราก็จะได้เรียนตั้งแต่วัตถุดิบเซรามิกที่ใช้ในการผลิตครับ การกระบวนการการผลิต การตรวจสอบคุณภาพ การวิเคราะห์ลักษณะเชิงวัสดุ และยังรวมถึงการประยุกต์ใช้งานในด้านอุตสาหกรรมครับ ความประทับใจของผมเริ่มตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย และครบถ้วน รวมถึงมีคณะครูอาจารย์ที่คอยสนับสนุน และให้คำปรึกษา ทำให้ผมได้เติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ เส้นทางสู่ความสำเร็จของผมเริ่มจากการที่ผมได้สอบ และได้รับทุนแปดสิบสี่พรรษา ซึ่งเป็นทุนที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่ก็มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือ ทุนนี้เราจำเป็นต้องรักษาผลการศึกษาห้ามต่ำกว่าเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับผมในการทำให้ผลักดันตัวเองให้กระตือรือร้น และมีความขยันในการรักษาผลการศึกษา สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆนะครับ พยายามหาตัวเองให้เจอ เลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องเรียนตามเพื่อนหรือตามใครทั้งนั้น เพราะเส้นทางของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมถึงบุคลากร คณะครูอาจารย์ทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนและเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จผมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ